Over the edge, feel like I'm floating through the air.
โอเค ตอนนี้อยู่ใน Monster Hunter Rise เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาตี Great Wroggi นะ แล้วก็จะมาทำชุดแมวด้วย ก็จะเป็นชุดแมวเซตพิษนะ กับภารกิจ Great Wroggi สองตัวนี่ไง แล้วอ๋อได้เงิน สองหมื่น ด้วย แล้วก็ตีสองตัวเนี่ยก็น่าจะได้ชุดแมวเลยทันที เรียกได้ว่า easy แล้วก็สำหรับชุดหมาเนี่ยผมไปเปลี่ยนมาแล้วนะ เป็นของพี่เต่าโซโม่ นี่ไง ชุดหมาเราเป็นสีเขียวแล้ว ก็ใส่ๆไว้ก่อนนะ เป็น Master Rank ก็คงจะช่วย damage เยอะขึ้น แล้วรอบนี้แล้วก็มาตีทำชุดแมวต่อ อ่า เข้ามาแล้ว ไหนอยู่ตรงไหนใน map โอ้ยอยู่ใกล้เอง โอเค อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้สองตัวเลยนะ ใน map มี Great Wroggi สองตัวแล้วก็พี่เต่าซูโม่นะ ล้อม เออ อาวุธผมเนี่ยก็ไปทำของคอร์สมาแล้ว อาวุธคอร์สผมทำมาแล้ว แต่ว่าลืมหยิบใส่มา แต่ไม่เป็นไร ใช้ดาบยาวไปก่อนก็ได้ อาวุธคอนที่ผมทำมาใหม่เนี่ยเป็นของอาซูรอสนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองเออใช้ดูแล้วกัน มาถึงแล้ว ฟาดก่อน เอ้า เฮ้ย แม่งหลบเฉย อะไรครับเนี่ย อือหือ ฮาคิสเกตเหรอ มอนในเกมมีฮาคิทุกตัวหรือไง อือหือ ตัวนี้นิ่มทั้งตัวนะ ก็ easy หน่อย นิ่มทั้งตัว ไม่อะไรมาก อุ๊ย อุ๊ย ชิบหาย โอ้ ไม่โดน โอเค อันนั้นแน่ อุ๊ย โอ้พ่นบ่อยนะเราเนี่ย Master Rank นะ อาจจะพ่นพิษบ่อยหน่อย ทำไร ทำไร ไม่โดนนะ กิ้งหลบได้ อุ๊ย ได้หรือเปล่า ดาบแดงอะ เกียรติแดงของได้หรือเปล่า ได้ สวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะชาร์จกัน ทีนึง เอ้า โอ้โห โคตรเหลี่ยมเลย โดนพ่นพิษใส่เฉย เหลี่ยมจัด ไม่เป็นไรครับ เกียรติเต็มแล้วนะ ตอนเนี้ย ฟาดหน่อย รับคม มันไม่ใช่รับคมเอ้ย ใจเย็นใจเย็น หลบ นิดนึง เอ้ย โดนปะ เอ้ย สวย ยอม ผมยอมโดนเลยนะตอนเนี้ย แลกกันเลย ยอมโดนติดพิษเลย เดี๋ยวเดี๋ยวล้างพิษอยู่ไหน แอนติโดตลืมซื้อมาอีก มีแค่หกขวดเอง เราไม่ได้เติมมานะ ลืมดูอีกแล้ว ก็คงต้องพยายามอย่าโดนพิษเยอะ ไม่งั้นหมดตัวแน่ เฮ้ย พูดเลย โอ้ ชิบหายแล้ว อื้อหือ เต็มเต็มเลย บอกว่าอย่าโดนแท้ๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะ พ่นพิษบ่อยขึ้นนะเนี่ย คือมันชอบโดดอะ แล้ว แล้วก็พ่นพิษเนี่ย ไม่ชอบเลยอะ แล้วกิกกี้มันยังพ่นพิษตามอีกเหรอ สุด อุ๊ย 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 นอนอย่างนี้สวย เออ พิษมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ ก็ยังไม่ตายหรอก มั้งนะ เฮ้ย ลุ้นชิบหาย เดี๋ยวถ้าใกล้ตายก็ค่อยลงแล้วล้างพิษ นี่ไงมาแล้ว พี่เต่าโซโม่ ขอชนหน่อย มาได้จังหวะพอดีเลย เฮ้ยพิษหายแล้วนะหายได้แล้วเอาจริง หนึ่งฮิต น่าจะสามฮิตแล้วจะจะได้ได้ตีเลย สองฮิตแล้วนะโอเคตอนนี้พิษเราหายไปแล้ว ไม่ต้องห่วง ยังไงยังไงคูดาทันไหมเอ่ยทันอยู่สักทีนึง น่าจะสักทีนึงแหละ โอเคพร้อม เฮ้ยมันตื่นก่อน โดนไหมต้องโดนดิ ตุ๊บทีนึงแล้วล่วงอืมล่วงเลยเอ้ยสวย เอ้าปาดมาโดนเราอีก อย่างนี้ก็สวยเลย แล้วก็ชาร์จ ทีนึงทีนึงทีนึง เอ้าเฮ้ยแม่งหลบ เฮ้ยชิบะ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 โอ้ยแม่งโดดถอยหลังเฉยเมื่อกี้ เหลือเชื่ออยากจะรู้ว่าเราจะทำอะไรอ่ะพูดตรงๆดูเยอะนะมอนเกมเนี้ยเฮ้ย ขอช็อตเท่ๆหน่อยดิเต็มๆเลยอ่ะได้ไหม โอ้ยเต็มๆเลยเต็มพิษเลยเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บคำรามไปเถอะ แน่แน่ไม่โดน ชนบ่อยนะเราเนี่ยอืม โอ้โหมันโดดหลบอีกแล้วอ่ะ คืออะไรครับเนี่ย timing สุดยอดมากเลย อืมเอาดิเอาดิโดดแล้วไงตีปกติก็ได้นะตีปกติก็ได้โอ้โหไม่ได้ละไม่ได้ละ อ๋อกิกี้ยังอยู่อีกเหรอลืมไปว่าเรียกกิกี้เพิ่มเรื่อยๆ โอ้ผมก็ลืมไปเหมือนกันว่าผมเอายานี้มานะ ยาแจกฟรี แม่ลืมไปได้ไงเนี่ยใช้แต่ขวดยาธรรมดาเฉย ไม่โดน จังหวะนี้เต็มเต็มแข้งเจ็บบ้างแหละอืมเต็มเต็มตัวเลย นะครับทำนะครับ ตีถึงกับเซไปเลยเหรอ ฟาดได้เกรดแดงแล้ว ชิบหาย อืมต้องออกก่อนนะเอาจริงเมื่อกี้มันพ่นพิษใส่อ๋อนี่ไงใกล้ตายละตัวแรกใกล้ตายละ เพิ่งสังเกตเห็น เรียบร้อยดาบแดงมาแล้วอันนั้นแน่ อุ๊ย ไม่กล้าใช้ชาร์จฟรีเลย เอ้ามันจะไปไหนกะโอ้โหแซดเลยแซดเลย คือเวลาเรา จะใช้ skill ตั้งท่าเนี่ยมันชอบโดดหนีอ่ะไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ อืมไม่ต้องก็ได้โอ้โหต้องแล้วต้องแล้ว ดื่มเพื่อสุขภาพไว้ก่อน ไม่จับนะจริงผมไม่จับนะตัวนี้ เรียบร้อยตาย quest นี้สองตัวแล้วก็เป็นมอนง่ายก็คงจะไม่จับแหละ อ้าวเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้อยู่มาเจอกันเฉย แต่ไม่เป็นไรหนีไปละ ได้อะไรมาเอ่ย ขอให้ได้ของดีๆมาทำชุดแมวติดพิษเรา อืม รู้สึกเหมือนว่าเราจะใกล้เจอบิชาเทนแล้วนะ บิชาเทนที่เป็นตัวระเบิดเนี่ย ก็อยากได้เหมือนกัน เอามาทำชุดหมา อย่างน้อยให้หมาเราตีติดระเบิดหน่อยก็ยังดีนะ อันนี้ล่อไม่ติดอะไรเลยอะพูดตรงๆ
Weapons getting dull.
อยู่ด้านหน้าเรา เกตวองกิ พร้อม แวบเจอแล้ว โดดใส่ฟาดหัวแตกไม่แตก เอาคำรามเหรอปะโถ คำรามนิ่งๆก็อย่างนี้ก็ อุ๊ย ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้โห แม่งโดดหนีอีกแล้ว บันเทิงเลย เฮ้ย เฮ้ยมาเนี่ย เอ้า กดผิด เผลอไป ยังไงดีอะ ยกเลิกอะ ว่าเอ้ย มันเลยตีไปก่อนเลย แซด แซดเลย ไม่น่าเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ อีกแล้ว โอ้โห รู้สึกว่ามอนตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะโดดหนีนะ ใน Master Rank เนี่ย ไอ้วองกีเนี่ย โดดหนีบ่อยมาก แล้วพ่นพิษอะ เล่นน่าเกลียดมากเลยอะ พูดจริงๆ อุ้ย ดีนะเนี่ย ชุดเราเนี่ย Master Rank เหมือนกัน อะไรเนี่ย ตัวเล็กเหรอเนี่ย ทำไมตัวเล็กมันดูตัวใหญ่ขึ้นนั่นน่ะ โอ้ย ขอให้ ใช้หน่อยเถอะไวบักเนี่ย ให้ได้ใช้ซะหน่อย please แน่ๆชนบ่อยด้วย นอกจากโดดหนีแล้วยังชนบ่อยด้วย เอาดิ ยังไง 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 โดดตลอด ถ้าโดดตลอดก็ได้นะ เอาจริง หุยหุยหุยมุมสวย มุมสวย ฟาดไป พร้อม ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้ย โอ้ย คลิกซ้ายทำแป๊ะแหละเมื่อกี้ โอ้ my god ไปกดคลิกซ้ายทำไมเนี่ย หืม หืม โอ้โห เกือบโดนพิษ อ่าจะทำอะไร ทำอะไร โอ้ โอ้โห โอ้โห อย่างผิวเลยคุณผู้ชม เมื่อกี้มันโดดหลบผม โอ้โห อย่างผิว ผิวไปไหนเนี่ย นึกว่าจินโอก้าเมื่อกี้ แน่ ยังไง รอบนี้ โอ้โห นอนพอดีนะเราเนี่ย ไปหาพี่เต่าซูโม่ก่อน อืม ว่าแต่มัน มันชนแล้วมันจะล้มไหมอ่ะ เพราะว่าผมชนไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะ ลองเทสดูแล้วกัน ถ้าล้มก็ดีไป ถ้าไม่ล้มก็ ก็ ก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ตีเกมวงกิต่อ อุ้ยหมูป่า แน่ มอนที่น่ากลัวที่สุดในเกมนี้ ไม่ใช่แม็กนาไม่ใช่ เอ่อ จินโอก้า แต่เป็นหมูป่า <laughs> ใครรู้นี่แปลว่าเคยเล่น อืม เอาละครับ ชนหน่อยแล้วกัน ทีสักทีสักทีนัดละสี่ร้อยนะสามฮิตก็โอ้โหพันสองเลยค่อนข้างเยอะเลย ยังไงยังไง อีกทีเอาติดแต่ไม่เป็นไรครับ timing ดีมาก ชน ไม่ต้องรอ cooldown แล้วตอนนี้ ชิ้นส่วนเขาแตกแล้วต้องเก็บชิ้นส่วนด้วย แต่จะมีเวลาเก็บเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ไงครับโดนไหมเอ่ยโอ้ยมุมมุมมูบาดมาก โดน โอ้ยไม่โดน ยังไง พ่นน้ำใช่ไหมโดนใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ต้องโดนแหละ เปี้ยงเรียบร้อยโดน โอเค ฟาดต่อไม่รอแล้วนะ ต้องเก็บคมแดงต่อนะ โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้มันคัดนะ <laughs> อัดวิดีโอพลาดเมื่อกี้ ภาพตัดเลย ยังไงยังไงยังไง หืมโอ้โหมันไปอย่างไกลเลย ตลอดนะเราอะนิดนึงนิดนึง มุมนี้แหละเอ้ยอย่างน้อยโดนสักฮิตนึงก็ยังดี มุมสวยๆอันแน่ใกล้ตายแล้วนะเราอะ ทำไรทำไร เอาอยู่นิ่งๆเหรออย่างนี้ก็เสร็จสิโอ้โห ถอยหลังตลอดเรียบร้อยโดนพิษ ยังฝืนต่อแล้วกันขอฝืนซะหน่อย อุ้ยไม่โดนไม่โดน อุ้ยไม่โดนอีกแล้วใจเย็นใจเย็นเย็น คนพิษบ่อยนะเราอะ พิษบ่อยเหรอพิษบ่อยเหรอเราอะฟาดทีนึงอืม อุ้ยอะไรเด้งเมื่อกี้ใช่เวลาเด้งไว้เนี่ยอ้าวเรียบร้อยชนะ อู้ สิบนาทีก็เอาอยู่ค่อนข้างง่ายเลย เราก็คงจะได้ชุดแมวแล้วล่ะ เป็นติดสถานะพิษของเกตวงกิ ส่วนชุดหมาเหรอรอบิชาเทนเลยแล้วกัน บิชาเทนที่มันเป็นร่างระเบิดอะ นี่ได้มาเยอะๆเอามาเยอะๆอ๋อนี่ไงชิ้นส่วนโตทั้งนั้นเลย อู้ อย่างเยอะเลยแล้วสถานะพิษอ๋อกำลังจะบ่นเลยว่ายังมายังไม่หาย หายไปแล้ว ทำตามธรรมเนียมก่อน พักนี้ไม่ค่อยทำตามธรรมเนียมเลยเนี่ยกลับไปรับคมที่บ้าน
That was close.
มารับคมซะหน่อย
Time for some sharpening.
เรียบร้อย เยี่ยม อาวุธใหม่ที่ผมจะทำเหรออืมยังไม่มีแล้วกันตอนนี้ ก็เรียกว่าทุกอย่างพร้อมแล้วทั้งคอนทั้งลองซอสนะ อ่าแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ